สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike Vibe แหล่งรวมความเคลื่อนไหวของโลกสองล้อที่จะทำให้คุณไม่ตกเทรนด์ ไม่พลาดรุ่นใหม่และได้ข้อมูลแน่นๆก่อนตัดสินใจซื้อ วันนี้เรามากับรถสปอร์ตที่หลายคนรอคอยจากค่ายจีนที่มาแรงที่สุดในยุคนี้ นั่นก็คือ CF MOTO 675 SR ปี 2026 รถสปอร์ต Full Fairing ที่ทั้งดุดัน เทคโนโลยีล้ำและราคาโดนใจมาในคอนเซปต์ใหม่ที่พร้อมเขย่าวงการสปอร์ตไบค์คลาสกลาง ด้วยดีไซน์ที่ดูปราดเปรียวเหมือนรถแข่งในสนาม MotoGP มีความเฉียบคมทุกมุมมองโดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบ LED คู่ดีไซน์โฉบเฉี่ยวที่ดูคล้ายกับรถแข่งในสนาม ลู่ลมได้ดีเยี่ยมมีวิงเล็ตด้านข้างเพิ่มแรงกดอากาศขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง หน้าจอเรือนไมล์แบบ TFT ขนาดใหญ่แสดงผลแบบสีเต็มรูปแบบพร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง iOS และ Android ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ 3 สูบเรียงขนาด 675cc ที่ให้แรงม้าสูงสุดประมาณ 95 แรงม้า แรงบิดประมาณ 66 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ 6 สปีด พร้อมระบบ slipper clutch และ quick shifter ทั้งขึ้นและลงรองรับการขับขี่แบบเร้าใจได้เต็มที่เสียงเครื่องยนต์แบบ 3 สูบเรียงให้โทนเสียงที่เร้าใจแสบหูเหมือน Triumph Daytona หรือ Yamaha R6 รุ่นในอดีตแฟนๆแนวเรซซิ่งถูกใจแน่นอนระบบกันสะเทือนหน้าจัดเต็มด้วยโช้คหัวกลับ upside down จาก KYB ขนาดใหญ่ปรับระดับได้ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวพร้อมกระเดื่องทดแรง ระบบเบรกจัดเต็มด้วยดิสคู่หน้าพร้อมคาลิเปอร์เรเดียนเมาส์จาก Brembo ด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวพร้อม ABS หน้าหลังจาก Bosch ระบบ Traction Control และ Riding Mode ให้เลือกปรับตามลักษณะการขี่ไม่ว่าจะเป็นโหมดสตรีท สปอร์ตหรือ Rain เรียกได้ว่าให้มาครบเหมือนรถระดับซูเปอร์ไบค์แต่ราคาเอื้อมถึง น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 190 กิโลกรัมเบาะนั่งสูงประมาณ 820 มิลลิเมตร ทำให้เหมาะกับผู้ขี่ที่มีความสูงประมาณ 170 ขึ้นไปถังน้ำมันขนาด 17 ลิตรวิ่งทางไกลได้สบายโครงสร้างเฟรมเป็นแบบเฟรมถักน้ำหนักเบาแข็งแรง ช่วยให้การควบคุมมั่นคงเข้าโค้งได้มั่นใจมากขึ้น ยางหน้าขนาดเศษ 120/70 และยางหลังเศษ 180/55 แบบเรเดียนจาก Pirelli Diablo Rosso IV ยึดเกาะถนนแน่นทั้งแห้งและเปียก ไฟท้ายเป็นแบบ LED พร้อมไฟเลี้ยวแบบ dynamic design ล้ำยุค CF Moto ยังใส่ระบบกันขโมย Keyless Smart Entry และระบบกันสะเทือนสามารถตั้งค่าแบบอิเล็กทรอนิกส์ในรุ่นท็อป ข้อมูลจากโรงงานระบุว่า CF MOTO 675 SR ทำความเร็วสูงสุดได้ราว 230 กิโลเมตร ชั่วโมง และเร่งจาก 0 ถึง 100 ได้ในเวลาไม่ถึง 4 วินาที ซึ่งถือว่าแรงเอาเรื่องสำหรับรถในคลาสนี้ และที่สำคัญคือตัวรถผลิตภายใต้การพัฒนาร่วมกับ KTM ทำให้หลายชิ้นส่วนได้เทคโนโลยีจากแบรนด์ยุโรปมาแบบเน้นๆ เรื่องราคานั้นถือเป็นจุดเด่นที่ CF Moto จัดมาได้อย่างน่าทึ่งโดย CF MOTO 675 SR 2026 เคาะราคาเริ่มต้นในไทยอยู่ที่ประมาณ 159,000 บาทสำหรับรุ่น Standard และ 289,000 บาทสำหรับรุ่นพรีเมียมที่มาพร้อม Quick Shifter โช้คปรับไฟฟ้าและสีพิเศษ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ 3 สูบเทคโนโลยีครบชุดชิ้นส่วนพรีเมียมและดีไซน์สุดเร้าใจเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของทั้ง Yamaha R7 Kawasaki Ninja ZX-6R หรือแม้แต่ Triumph Trident 660 ในแง่ของสมรรถนะ CF Moto 675 SR มีพละกำลังที่ตอบสนองดีมากทั้งรอบต้นและรอบปลาย เหมาะกับการใช้งานในเมืองและขับขี่ทางไกลหรือแม้แต่ลงสนามแข่งก็ยังไปได้ ตัวรถออกแบบให้นั่งกระชับมีช่องระบายความร้อนดีเยี่ยม ขับนานๆไม่ร้อนขาความรู้สึกในการเข้าโค้งให้ความมั่นใจสูงมาก ระบบเบรกจัดว่าดีเยี่ยมสามารถหยุดรถได้มั่นใจในทุกสถานการณ์ ความนิ่มของช่วงล่างก็ทำให้เหมาะทั้งกับการใช้งานทั่วไปและการซิ่งในทางโค้ง ด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ให้มาก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในทุกเส้นทาง และที่สำคัญคือค่าย CF Moto มีการขยายเครือข่ายศูนย์บริการในไทยอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผู้ใช้มั่นใจได้ในเรื่องการรับประกันและบริการหลังการขาย โดย CF Moto 675 SR 2026 มีการรับประกันจากโรงงานนานถึง 3 ปีหรือ 30,000 กิโลเมตร และสามารถเลือกซื้อแพ็กเกจบำรุงรักษาล่วงหน้าได้อีกด้วย ซึ่งถือว่าเป็นจุดขายที่น่าสนใจสำหรับคนที่มองหารถสปอร์ตที่ทั้งแรง เท่และดูแลไม่ยากสรุปแล้ว CF Moto 675 SR ปี 2026 คือตัวเลือกใหม่ที่น่าจับตามองอย่างมากในตลาดรถสปอร์ตคลาส 600-700 ซีซี เพราะมันรวมทุกอย่างที่คนขี่สปอร์ตต้องการไว้ในคันเดียว ทั้งดีไซน์ที่ล้ำแรงม้าเหลือเฟือระบบครบครันแถมราคาก็เป็นมิตรถ้าคุณกำลังมองหารถที่แตกต่างไม่ตามกระแสแต่ได้อารมณ์สปอร์ตระดับสูง CF Moto 675 SR คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้ามเลยครับ แล้วคุณล่ะคิดเห็นยังไงกับรถคันนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง bikevibe ไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ